นี่นะครับเราจะป้อนเห็ดหลินจือให้ลูกนี่ลาก อยากกินไหม เอาผ้าเอาก่อนเดี๋ยวพ่อจะป้อนคุณต้องกิน กินหลินจือเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับสร้างภูมิต้านทานอ้าปาก อึ๊บ เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเป็นยังไงเป็นไง อร่อยไหม โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยจะได้แข็งแรง นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยิ้มยอดเยี่ยม
อืมอืม อืม
ฮานาดิ้นใหญ่เลย ฮะ ฮะ โอ้ ฮะ ดูสิ
อืมอืม
อือหือพันโอ้
โจ
ยกขาโชว์ยกขาโชว์ ฮานะยกขาโชว์เหรอลูกหืม ฮะ ฮานะแล้วขาโชว์เหรอคะ เข้าใจฮะต้องหลบ ต้องหลบ
สั้นๆก็พอจะผมคิดได้
อ๋อ อืม ฮานะตื่นแล้วค่ะ ตัวหอมจังเลยค่ะ เออ คุยกับอาสองก่อนนะ เนอะ ไม่มีใครอยู่แล้ว อันนี้อาสองไม่แกล้งนะ วันนี้อาสองไม่แกล้งสัญญา ไม่แกล้งฮานะเลยฮานะจะได้ไม่ร้องไห้ไง โอ้ หาวแล้ว นะอาสองไม่แกล้งนะ โอเคไหม อืม ทีนี้เราจะเล่นกันดีๆ เราจะไม่แกล้งกันแล้วนะ ฮะ <laughs> อือ นะ <laughs> เรียกอาสองเหรอ ใช่ไหม หนูเรียกอาสองเหรอคะ เรามาคุยกันเหรอคะ ฮะ ใช่ไหม อืม ตื่นแล้วโอ้ <laughs> ฮาน่า อะไรอะลูก อันนี้เสียงอะไรอะคะ อันนี้คือเสียงอะไรอะ ฮะ มันคือเสียงอะไร เออ ร้องเพลงเหรอ จะร้องเพลงใช่ไหม <laughs> เด้งอึเหรอ ทำอะไรอะ เสียงอะไร อันนี้คือเสียงอะไรเหรอคะ ฮะ มันคือเสียงอะไรอะคะ โอ้ ฮะ อ๋อ หนูร้องเพลงให้สาวสองฟังหรือเปล่า โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ เออ มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอ้ โอ้ ทำไมอะคะ ให้อุ้มเหรอ อ๋อ เบ่งอึ อือ ใช่เบ่งอึหรือเปล่า ทำอะไรอะ แปลไม่ออกฮานะทำอะไรอยู่ ฮะ อ๋อ ให้อุ้มเหรอ ใช่หรือเปล่า ให้อาสองอุ้มใช่ไหมคะ โอ้เหรอ เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ฮะ คิดถึงแม่เหรอ ฮะ อะไรนะ คิโกขวก็ก็ เฮคิกาปากกาคิกา ฮัลโหลคิกากา โอ้ตโกกว่า อ่ะ อ่ะ อาโกขาเลยก็ โอ้ฮะ ฮะ ว่าไงคะ โอ้หนูว่าเป็นอะไร ฮะ เปิดอึหรือเปล่า โอ้ ฮะ ยังไงอะลูก อ๋อเหรอ เป็นอย่างนั้นเลย โอเค โอเค โอเคไหนดูแพมเพิร์สซิเต็มยัง อาสองคะ เออ ตื่นแล้วอารมณ์ดีแล้ว คุยกันทั้งวันเลยวันเนี้ย ฮะ ไม่นอนเลยคุยกันทั้งวันเลย ใช่ปะ ฮะ อ่ะมองกล้อง มองกล้อง โอ้ <laughs> เอ๊ะ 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 ฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ อะไรคะ เออ อืม ไหนทำไมมีกล้องเราไม่คุยอะมองกล้องเลย ใช่เปล่า ไหนคุยหน่อย เมื่อกี้คุยกับอาสองยิ้มยิ้มอยู่เลยเนี่ย เออใช่ไหม อือ โห อย่างนั้นเองเหรอ ไหน คนไหนชื่อ แหลม <laughs> หนูแหลม อ๋อไม่ชอบ ไม่ชอบ แหลม ไม่ชอบ ตากะเดกะดา ดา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 เออ เออ เออ ฮะ ฮะ กึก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  กึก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  ทำไมแก้มหนูน่าบีบจังเลย ขอบีบหน่อยได้ไหมคะ ฮะ ให้บีบขอบีบได้ไหมคะ ฮะ เออ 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 ฮะ ขยี้ตาล่ะนะ เออ ขยี้ตาเหรอ เออ เออ ไม่เอาลูก อมแล้วไม่ขยี้ไม่เอานะ อืม โอ้ เอ๊ะ ฮะอาสองไปอาบน้ำแล้วนะ ฮะ อืม อืม จึ๊กกะตึง อ้าว อ๋อว่าไงคะ หนูฟังเพลงปู่เปิดเพลงอะไรให้ฟัง คือ เห็นกล้องแล้วไม่พูดละ ชอบมองกล้อง ฮะ หนูชอบมองกล้องเนอะ มองกล้องแล้วไม่อยากพูดแล้ว ฮานะตื่นแล้วค่ะใช่ไหมหนูหิวนมแล้วค่ะ <laughs> อาสองพาอุ้มไปแล้วค่ะแล้วก็หิวแล้วค่ะ อาสอง เช็ดนมเหรอคะ คะ กินนมอยู่เหรอคะ <laughs> โอ้ไม่มีใครอยู่เลยอาสองเลี้ยงฮานะคนเดียวเลยวันเนี้ยใช่ไหม เนาะ โอ้ฮานะเพิ่งตื่นฮานะไม่ดื้อเลยค่ะ เบาๆลูก หนูอารมณ์ดีละค่ะ หนูอิ่มแล้วหนูก็กินนมแล้วหนูอิ่มแล้วหนูก็กินน้ำแล้วก็เลอค่ะอาสองพาเลอแล้วไหน ฮานะ ฮานะ ฮานะอิ่มแล้วยัง ฮะ <laughs> สวัสดีค่ะก่อนไหนสวัสดีค่ะ เนอะ แม่กับพ่อพาแมวไปประกวดนะ เนอะเดี๋ยวได้รางวัลแล้วเอามาเลี้ยงขนมฮานะเลยใช่ไหม ใช่ไหม เนอะ ฮานะไปไม่ได้เพราะว่าฮานะเดี๋ยวขนแมวเข้านะใช่ปะ ฮานะไปไม่ได้ค่ะฮานะไปไม่ได้ค่ะ ฮานะต้องอยู่กับอาสองอยู่กับคุณย่านะใช่ปะ ไปไม่ได้ขนแมวเข้าก่อนเนาะมีสัตว์เต็มเลย ใช่เปล่า <laughs> หนูไม่งองแงเลยค่ะ หนูอิ่มแล้วหนูก็คุยแล้วค่ะ ใช่ไหม โอ้ย เอ้ย เอ้ย bless you โอ้ <laughs> bless you ใช่ไหม ใช่ไหม สวัสดีค่ะก่อน ฮะ ถามพ่ออยู่ไหน ถามดิ แมวประกวดเป็นยังไงบ้าง ประกวดหรือยัง ถามพ่อ ประกวดหรือยังคะ เออ ประกวดหรือยังคะ หนูกินนมหมดขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้อาสองชงให้ใหม่นะคะ ใช่เปล่า เนาะ เดี๋ยวอาสองชงให้ใหม่นะ ใช่ไหม ปู่กับย่าเอาของไปส่งแล้วนะ อยู่กับอาสองสองคนเลย เออ หิวอีกหรือเปล่านม เดี๋ยวชงนมให้อีกนะ ใช่ปะ ใช่ค่ะ ใช่จ้า บอกพ่อกับแม่ประกวดเอารางวัลมาด้วยนะ รางวัลมาด้วยนะ ฮานะรออยู่นะ ฮานะรอรางวัลอยู่นะ ใช่ไหมคะ <laughs> เออ เออ อมไหมลูก อร่อยไหมน่ะ ฮะ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ คุยเก่ง อาสองนอนคุยดีกว่า ดีไหม อาสองนอนคุยดีกว่า คุยกับฮานะดีกว่า อร่อยไหมลูก ว้า อร่อยไหมจ๊ะ เอาหมอนข้างไว้ตรงนี้ อร่อยค่ะ ลองกำปั้นหน่อย อร่อยค่ะ ถามสิ โอ้ วันนี้พ่อแมวไปประกวดกี่ตัวคะฮานะ ฮานะรู้เปล่ากี่ตัว ฮะ 3ตัวค่ะ